เลิกเวียกมาหิวข้าวพี่น้องไปแวะตลาดก็ได้บึงหู้กับอันไปอีฮือนะไปะอีฮือเซฟิเซอร์เนาะได้มาตัวหนึ่งตัวหนึ่งแปดดอนชิปสามเซนก็คือว่าซื้อหยวนทางเอเชียทางมาเนาะมาเบิง่งตัวนี้งแปดดอนปลายได้พี่น้องมาเดี๋ยวสิเอามาลวกกินกับตำมะฮู้อันมันจะเป็นแบบชิเนาะนี่ยังแข็งอยู่ยังเป็นอัน น้ำก้อนอยู่จับอยู่ชิมมะควปลาหมึกพี่น้องนี่ก็คืออันประมาณนี้เนาะยู่ไก่ทะเลดิบบมีอันหมึกสดได้ปิต่แบบจังชีหละบพี่น้องชิมมะควปลาหมึกอ,อันบบได้เม่นอันอี่อกก่ก็โบได้เมนยู่ไก่ทะเลนะนาควนี่กั บรีควดุไปไหนเนาะน,นี่อันนี้ก็คือขี้เพื่อนนะจะอ,ออก จะได้เป็นแบบชีพีน่น้องนี่ก็จะมีอันแข็งๆมันอย่างนี้นะอฮะก็ต้องอันนี่เป็นแบบอันอยางพลาสติกเลยเลยแข็งอย่างนี้นะนี่ ไมได้เม็ดตปุ๊บชิเลยจ้าเป็นหัวหางเป็นหางหดกมาตาับักเพ็ดพี่น้องบักเพ็ดนี่ก็คือว่าใส่เป็นบักเพ็ดแห้งป่วนบักเพ็ดดิบเนาะแล้วก็ที่มีหัวกระเทียมน้ำสองกีบกะปิเครื่องบ้วงเนาะต่ำให้มันมุนม่นใส่กันเนาะแล้วก็ทีเอาอันน้ำปลาเด็กใส่อันนี้ไม่น้ำปลาเด็กที่ว่าออกไว้สำหรับเพ็ด ตำบ,บังหงเนาะกระสิป้ปุงเรียบร้อยแล้วมีแป้งนัวมีน้ำตาลเมีอันกะปิยูฮานนำแดเนาะอันนี้ไม่น้ำบะขามเดอ้อใส่แนวและจองน้ำปลาเด็กต้มฮันจองนึ่งน้าบะขามพันจองนึง้อน้าบะขาม,ขามคือว่าน้ำบะขามต้มป่นน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ะิมาใส่บักหนาวเนาะบักหนาวนี่ก็ะส่อันประมาณหน่วยหนึ่งเพราะว่ามันหน่วยใบใหญ,ญ่หลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอยนบักเล่นบักเล่นน้อยแล้วมาส่วให้มันเข้ากันแล้วก็เอาเสบบา้นหม่งเงอใส่เลย แล้วก็มาต่ําจากน้อยเนาะซีมเบิ้งมันพอดีแล้วเขาก็เอาปลาหมึกลวกใส่เลย าได้กินข้าวพี่นอ้องตับหมห้องตับหมห้งใส่กับอันไปหเฮอรเห็นไะหลวกไปหือใส่ตัวหนึ่งพี่นอ้องแซ่บๆเลยเด้ออาหารวันนี้ก็มีอันตับหมห้างเลยแหลนะเนาะโอ้ยของหมักของหมัก,มกตับหมห้งนี่นะของโปรดแล้วก็ชิมีทอดปลาแห้งพี่นอ้องทอดปลาแห้งน้อยหนึ่งเนาะพอกินกับ,ข,กบข้าวข้าวเหนียวแล้วก็ชิมีอัน บันกวนเน่เนี่บันกวนพี่น้องบันกวนเฉบๆอ,อันนี้ก็คือว่าหัวฮอเบัวทอดเด้พี่น้องอันนี้มัหมนหมาได้เลยเกินข่าวจักคล Kjöp kjöp